สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีกรกฎในทุกๆสถานะนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ สำหรับวันที่นะคะ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขอทราบเรื่องราวความรักที่เป็นประเด็นนะคะสำหรับราศีกรกฎค่ะ โหอันนี้น่าจะ no contact นานมากนะคะ อาจจะเป็นปีหรือเปล่า คุณทั้งคู่อาจจะเคยผ่านการหย่าร้างนะคะ หรือว่าเคยจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็หย่าไปแบบนี้ เอาละค่ะ ขอ clarify หน่อย มันมีไพ่กลับแต่ว่าอยู่ในอนาคตอันไกล โอเค คุณทั้งคู่ในหลาย ๆ ท่านสำหรับความรักของคู่ที่เป็นประเด็น เดี๋ยวขอบทสรุปอีกหนึ่งใบนะคะ อืม ยังไงก็หนีไม่พ้น Empress เนาะ คุณทั้งคู่อาจจะในเวลานี้ในหลาย ๆ ท่านทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ของลูกคุณอยู่ด้วยกันทั้งคู่นะ คู่เป็นประเด็นสำหรับราศีกรกฎค่อนข้างจะดีฟหน่อยนะ ในหลาย ๆ ท่านอาจจะหย่าร้างกันนะคะ แต่ตอนนี้เหมือน การที่คุณทั้งคู่แยกออกจากกันนะคะ แล้วไปเรียนรู้ เพราะไพ่ของการเรียนรู้และเติบโตทางจิตวิญญาณอยู่ที่ฝั่งคุณนะคะ ก็สี่ดาบ ส่วนเขาเนี่ยก็เป็นไพ่ Malefic เหมือนกันนะคะ ก็คือเก้าถ้วย คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะตัดสินใจผิดพลาดไปในตอนนั้นด้วยเรื่องคนรอบข้าง ดราม่าคนรอบข้างเยอะนะ โดยที่อาจจะไม่ได้หันกลับมาใส่ใจชีวิตคู่ของคุณเท่าที่ควร จึงมีเหตุต้องเลิกร้างห่างกันไปหรือหย่ากันไปในลักษณะที่ไม่ทันได้คิดนะ ไม่คิดดูให้ดีก่อน มีเกณฑ์ว่ามันจะดีฟ คืออย่างที่อาจารย์ซันบอกเดี๋ยวอ่านให้เป็นสองเคส เคสแรกเนี่ยดีฟมากๆ มีเกณฑ์การกลับบ้านค่ะการกลับมาขอโทษ ขออภัยในสิ่งที่ไม่เข้าใจ สิ่งที่ทำให้เสียใจซึ่งกันและกัน ให้เลิกแล้วต่อกัน แล้วก็หวนคืนกลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักกันอีกครั้งหนึ่ง คุณมีเด็กนะ คุณมีอาจจะมีบุตรร่วมกันด้วยในหลายๆท่าน รวมถึงไพ่จบก็เป็น Empress คุณอาจจะทั้งคู่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูก กลับมาแล้วยิ่งรักกันมากขึ้น กลับมาหนนี้เหมือนเป็นการแก้ดวงด้วยนะ กลับมาแล้วว่าอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยนะ ร่ำรวยเงินทอง แล้วเงินทองที่ได้อะก็ไม่ต้องเอาไปแบ่งให้ใครนะ ก็ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องเงินอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งตายจากกันไปได้ในหลายๆท่าน นี่ในเคสที่เขาไปมีคนอื่นแล้วทุกอย่างยุตินะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันที่คนโสดก็คือไม่ต้องรอนะ อันนี้เราว่ากันในเรื่องของเคสที่ความรักความผูกพันมันยังมีอยู่อะนะคะ แต่มันเลิกกันไปด้วยความน่าเสียดายทั้งที่คุณทั้งคู่เป็นคู่แมทช์นะประมาณนี้ แต่ในท้ายที่สุดก็ได้กลับมาอยู่ดีนะ กลับมาแล้วต้องมาปรับจูนกันอีกเยอะค่ะ แต่ว่าคุณทั้งคู่โตด้วยกันทั้งนั้นน่ะ มันก็เลยอุปสรรคอะไรใดๆมันไม่มีไพ่มันสวยอยู่นะคะ ตัวคุณเนี่ยก็ได้ผ่านการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไวเวอร์ซ่า นี่เคสหนึ่งถ้าเป็นลักษณะไม่ได้แต่งงาน no contact กันไปนานแล้ว อาจจะสี่เดือนหรือเกือบสี่ปีหรือเปล่านะคะ เอาเป็นเคสสี่เดือนก่อน เอาเป็นเคสแผลสด มีเกณฑ์ว่าเขาจะ เอ่อคอยส่อง คอย spy คอยดูคุณอยู่ เขาเห็นพลังงานการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณนะคะ เหมือนคุณโตขึ้น เขาก็มีความรู้สึกกล้ามากขึ้นที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นั่นแหละ ความรู้สึกของหกไม้เท้าคือมันก็ยังมีความผูกพันอยู่ที่ฝั่งเขา แล้วเขาก็แอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะ High Priestess เขาน่าจะเป็นคนต่างศาสนาหรือต่างชาติได้ หรือคนไทยด้วยกันได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาแอบซุ่มดูคุณอยู่ห่างๆว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีใครอื่นไปแล้วหรือยัง คุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง แล้วเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆคุณตรงสเปคเขามากยิ่งขึ้นกว่าตอนแรกที่แยกจากกัน เหตุการณ์อาจจะสับกันได้นะคะ ดังนั้นมีเกณฑ์กลับมาพูดคุยอีกครั้งแบบธรรมชาติมากๆเลยนะ เขาอาจจะมาส่องสตอรี่คุณคลิกไลค์และชวนคุยแล้วก็เริ่มคุยกันแบบเป็นธรรมชาติ ความรู้สึกเดิมๆมันกลับมา แล้วความรักนั้นก็หวนคืนนะ ประมาณนี้ อีกเคสหนึ่งถ้าห่างกันไปเป็นปีเลยนะ สองปี สามปี หรือเกือบสี่ปี มีเกณฑ์ว่าโชคชะตาจะนำพาให้คนคนนี้กลับมา เพราะความที่เขาคิดถึงคุณค่ะ เพราะความที่เขาเสียดายคุณ เพราะความที่เขารู้สึกผิดกับคุณมันยังค้างคา ถ้ามีใครติดค้างคำขอโทษจากคุณในสำหรับราศีกรกฎ คุณจะได้รับคำขอโทษนั้นเพราะคุณคู่ควรนะคะ คุณจะมีความสุขในบั้นปลายกับคนรักที่คุณปรารถนา นะสำหรับใน part ของคู่ที่เป็นประเด็นคุณปรารถนาให้รักนั้นหวนคืนรักนั้นก็จะหวนคืนกลับมาเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่มั่นคงในท้ายที่สุดนะคะเพราะพลังงานมันดีมากนะแต่ก่อนหน้านี้ก็ด้วยเรื่องคนรอบข้างหรืออะไรใดๆเยอะมากอยู่แต่คำภาวนาของคุณสำเร็จผลนะคะคำภาวนาด้วยกันทั้งสองฝั่งแหละนะสำเร็จผลจริงๆด้วยนะคะอืม เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะก็เกี่ยวเนื่องกับคุณพ่อคุณแม่ของลูกคุณนั่นแหละเพราะ Empress มันขึ้นมาปิดจบนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความ จาก Angel ถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาในครั้งนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ Worth waiting for เห็นไหมเธอมันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยรักตัวเองพัฒนาตัวเองให้มากๆเขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนี้และพลังงานความรักตัวเองอะค่ะทำให้คุณสามารถดึงดูดความรักที่ดีที่คู่ควรการกลับมาเริ่มต้นกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะมันคุ้มค่าจริงๆแหละสำหรับการรอคอยในหลายๆท่านรู้ว่ารอคอยอย่างหนักและเหนื่อยแต่ในท้ายที่สุดมันก็สำเร็จผลคุณทั้งคู่เป็นคู่กันค่ะคงจะแยกจากกันไม่ได้แต่ถ้าอะไรใดๆเลยที่มันไม่ตรงตาม part นี้เรามาส่องกันที่คนโสดแปลว่าคุณและเขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันตาม part นี้นะคะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณคนโสดไปพร้อมๆกันเลยว่า คนโสดราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเช็คพลังงานคนโสดกันค่ะ อ่าพลังงานความรักคนโสดขอทราบหน่อยราศีกรกฎนะคะ คุณมีแรงดึงดูดค่อนข้างเยอะนะในเดือนนี้จะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวลัคนาราศีสิงห์ เกณฑ์การเดินทางมีไพ่สี่ไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าที่ฝั่งคุณโอ้น่าจะได้เจอนะเนื้อคู่มาแล้วค่ะ โอเคทำไมถึงเป็นไพ่ดาบโอเคค่ะ ขอบทสรุปหนึ่งใบนะคะ อืม คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้เลย มันก็เร็วอยู่นะมีเกณฑ์จะได้เจอคู่ผ่านทางเว็บเดทเดทไซต์ต่างๆหรือว่าผ่านทางโลกออนไลน์ได้หรืออาจจะผ่านการเดินทางแต่น้อยค่ะมีเกณฑ์เหมือนได้เจอได้คุยกันทางเว็บเดทแล้วแล้วก็มีเกณฑ์เหมือนจะได้นัดแนะการเดินทางมาหานะหลังจากที่รอมานานด้วยนะแต่ทีนี้ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอในเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับมีคนเดินทางมาเจอเจอคุณแล้วก็สามารถกลายเป็นความรักมีเกณฑ์การเดินทางมาของเนื้อคู่เพราะว่าพลังงานของ King และ Queen of Wands ขึ้นนะทั้งพลังพลังพลังงานหลักพลังงานเสริมของคุณคือมันขึ้นหมดเลยอะ่ะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ในเดือนพฤษภาคมอย่างช้าก็จะต้องอยู่ที่จริงๆแล้วมันอยู่ในในช่วงหนึ่งเดือนขึ้นไปบวกลบนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่จะได้เจอคนถูกใจนะจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่แบบดีๆสักทีหนึ่งหลังจากที่รอคอยมานานนะคะ The in the near future เนี่ยออกมาบอกว่า มันมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกเพราะว่ามันมีคู่คามาเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินด้วยดังนั้น คุณจะได้เจอเนื้อคู่แหละแต่ว่า มันจะมีคู่ที่ชะตาผูกพันกันที่กลับเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ตัดสินใจต้องเลือกแล้วคนคนนี้เหมือนคุณจะมีความรู้สึกผูกพันนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเพราะพลังงานมันแยกสองฝั่ง ไม่สามารถรวมได้เลยนะคะแต่คุณมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุไล่เลี่ยกันด้วยกันทั้งสองพลังงานนะคะ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรและเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ นะคะแต่คุณจะได้เจอคนคนนี้ก่อน คนที่ จะมาใน part แรกเนี่ยอาจจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียการเดินทางแต่คุณน่ะพลังงานมันค่อนข้างจะคิดเยอะกังวลเยอะการจะสร้างเป็นคู่ครองกับใครเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณ นะคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเป็นสายบุกสายลุยแล้วก็เซนซิทีฟแล้วก็อาจจะขี้หึงตรงจุดนี้อาจจะทำให้คุณไม่ชอบก็ได้เป็นจุดเล็กๆเป็นจุดเล็กๆนะส่วนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเห็นในอนาคตนะคะมี Justice มี Hangman เนี่ยมันคือคู่คามาที่จะเข้ามาเบรกเกมให้คุณได้ตัดสินใจเลือกนะพลังงานแปดเหรียญคือคุณต้องตัดสินใจเลือก คุณอาจจะมีคนในใจที่อธิษฐานภาวนาขอให้กลับมาแล้วกลับมาในเวลาเดียวกันกับที่คุณได้เจอ New Soul นะคะ New Soulmate ก็ได้ นะดังนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนที่ความรู้สึกผูกพันกันลึกซึ้งเหลือเกินกับคนใหม่ที่เข้ามาตามพลังงานที่บอกก็จะเป็นดังนี้แหละนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนที่มีชะตาผูกพันกันนะสิ แต่ว่าพลังงานของเดือนพฤษภาคมเนี่ยว้าวุ่นละสิทีนี้นะคะว้าวุ่นวุ่นใจตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะแต่ถ้าใครไม่มีคนที่มีชะตาผูกพันไม่มีอดีตคนรักคุณก็ได้เจอสองพลังงานนะคะพลังงานแรกเนี่ยมาเร็วมากๆด้วยความเป็นชาติไฟนะค่อนข้างเร็วเร่าร้อนรุนแรงหน่อยแต่ว่าอีกพลังงานหนึ่งค่อยเป็นค่อยไปละมุนละไมและใช้เวลาตัดสินใจเลือกเอานะคะสองทางเลือกนี้ที่คุณจะต้องได้พบเจอนะจ๊ะคุณคนโสดแม้ดวงคู่ค่อนข้างมาแรงในเดือนพฤษภาคมก็ดีใจด้วยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจากแองเจิลถึงอนาคตของคุณกันหน่อย ไหนดูซินะ chemistry คุณมีเกณฑ์จะได้เจอมีผูกพันพันธนาการกับคนที่มีเคมีตรงกัน แต่อาจจะถึงสองพลังงานอย่างที่บอกในเร็วๆนี้ก็เดือนพฤษภานี้แหละ นะคะ คุณจะได้เจอนะ คุณคนโสดดีใจด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนนะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เอาล่ะ อืม เขาเริ่มทำให้คุณลังเลใจแล้วเนาะ หรือจริงๆแล้วคุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะอยู่ หรืออาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่านะคะ Clarify ที่ฝั่งเขาหน่อย โอเคค่ะ เขาบทสรุปค่ะ ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบมันเธอ เขาค่อนข้างจะ take action ช้าเนาะสำหรับคนคนนี้ แต่คุณก็ชอบเขาไม่น้อยแหละ แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้อะไรที่มันเสียเวลานะ มันไม่ใช่คุณต้องประมาณนี้ เพราะว่าคุณเป็นคนอึดอัดค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบรออะไรมากๆขนาดนั้น คุณชอบความสัมพันธ์ที่มันแบบราบเรียบชัดก็คือชัดเลย อะไรยังไงก็คือตรงไปตรงมากันเลยแบบสบายๆนะ ราศีกรกฎ แต่คนคนนี้อาจจะอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอยู่ในโหมดเงียบมั่ง ไม่ได้ตอบคำถามให้ตรงประเด็นบ้าง มันก็เลยทำให้คุณจะวางจอยแล้ว จริงๆคุณมีคนคุยอื่นด้วยนะคะ หรืออาจจะสับกัน แต่ว่า คุณมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอะไรถ้ามันจะไม่ไหวก็คือจะพักแล้วนะ แล้วก็ไปโฟกัสที่จุดอื่น แต่ว่าข่าวดีก็คือในเดือนพฤษภาคมอะค่ะ เขาจะแง้มๆความรู้สึกให้คุณได้รู้ แต่เนี่ยมันก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง นิสัยเสียนะคนคนนี้ <laughs> มันไม่ได้ชัดในระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยจาก สิบ ไม้เท้ากับ เก้า ไม้เท้าเนี่ย ชัดอยู่ค่ะ clarify ด้วย strength ชัดอยู่ แต่ว่าชัดแบบ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ที่เขาอาจจะใช้คำพูดที่ว่าเขาชอบคุณมากเลยนะ แล้วก็อยากพัฒนากลายเป็นคนรัก แต่การจะชัดในระดับนั้น เขาอยากจะได้เวลาในการเจอเจอสานสัมพันธ์ออกเดท ซึ่ง คำพูดพวกนี้มันจะมาพร้อมกับการ take action มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณเดินทางไปหาเขา เพื่อออกเดทเพื่อสานสัมพันธ์ แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนะคะ ในอนาคตใช้เวลาค่ะ ความรักครั้งนี้ต้องช้าๆ ถึงจะได้พร้าเล่มงาม อย่างที่บอกว่าคนคนนี้คิดช้าทำช้าไปหมดในอนาคตเขาก็อาจจะชัดเจนเป็นแฟนช้าจนทำให้คุณเกิดพลังงานของความเครียดขึ้นมานะคุณใฝ่หาความรักที่มีความสุข ความโรแมนติก ความสบายใจ การแต่งงาน การสร้างครอบครัว แต่เขาเนี่ยความต้องการจะค่อนข้างแตกต่าง ดังนั้นในอนาคตข้างหน้าวัดกันยาวๆไป แล้วถ้ามีคนคุยใหม่เข้ามาให้เปิดโอกาสได้เลย เพราะเกณฑ์คุณจะได้แต่งงานกับเนื้อคู่ แต่อาจจะเป็นชาวต่างชาติอะมีค่อนข้างสูงนะคะ หรืออาจจะเป็นคนไทยด้วยกันแต่นับถือต่างศาสนา อยู่คนละที่พื้นฐานครอบครัวแตกต่าง อะไรใดๆที่เป็นลักษณะนี้ค่ะ แต่ว่ามันมันมีความชัดเจนตั้งแต่ต้นในแบบที่คุณอยากได้นะ ดังนั้น คนคนนี้คุณสามารถคุยได้ เก็บเอาไว้เรียนรู้ดูใจได้ แต่คุณจะเป็นแฟนต่อกับเขาไหม อันนี้ต้องอยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการออกเดทการเรียนรู้ แล้วก็การจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์แบบ ช้านะ step by step เลย อาจจะเป็นปีค่ะ แต่ว่ากับพลังงานดีๆที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาเนี่ยนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เพราะพลังงานปิดจบที่หนึ่งถ้วย กับพลังงานดีๆ พลังงานใหม่ที่มันเคลื่อนตัวเข้ามาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรในแบบที่คุณเคยคิดฝันอยากจะได้มากกว่านะคะ แปลกจังเลยราศีกรกฎ อ่านมาทั้งสาม part แล้ว เหมือนมีตัวเลือก ซึ่งดีนะ มันก็ มันคุณคู่ควรกับสิ่งนี้ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะได้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับคนที่ไม่ชัดเจนของคุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟ แต่ New Energy เนี่ย ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ขอแล้วจะได้ตามคำขอนะคะ เพราะไพ่ Manifest คุณขึ้นเลย ว่าคุณก็อาจจะขออยู่ว่าถ้าคนนี้ไม่ชัดขอคนใหม่ที่ชัดกว่านี้ แล้วคุณก็จะได้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับคนที่นับถือต่างศาสนา แล้วก็เอาจริงๆแล้วเกณฑ์คุณมีเกณฑ์การแต่งงานด้วยนะคะ อาจจะเป็นในช่วงสี่เดือนข้างหน้าขึ้นไป มีเกณฑ์ได้เจอว่าที่สามีภรรยาก็ได้ ตามไทม์ไลน์ที่บอกเลยนะ ดังนั้นตัดสินใจเลือกแล้วก็ดูให้ดีนะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ หน้าที่คุณคือคุณจะต้องสานฝันของคุณให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องรู้สึกกลัวว่าเขาจะว่าเราไม่ดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกคนใหม่หรือมีตัวเลือก การไม่มีสถานะมันคือการที่เรายังมีโอกาสที่จะเลือกก็เลือกให้ดีที่สุดนะ เพราะคนที่จะเข้ามาและอยู่กับคุณน่ะ มันคือรักแท้สำคัญว่าตัวคุณอาจจะต้องรู้ได้ว่าใครคือรักแท้ของคุณ ก็คือตรงตามที่คุณ อธิษฐานไว้ไหมนะคะนิสัยใจคอแล้วเห็นคุณเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาไหมอะไรใดๆเลยนะคะสำหรับราศีกรกฎหนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาปิดจบกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ดีอยู่นะแต่เหมือนคุณจะต้องมีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางนะคะ เกี่ยวเนื่องกับครอบครัวเกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยไหนดูสิ จะได้ท่องเที่ยวกับคู่ของคุณเยอะหน่อยราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาเนาะ จะได้เที่ยวในที่ที่รื้อฟื้นความหลังในที่ที่ทำให้คุณทั้งคู่มีความสุขแล้วก็เกณฑ์การแต่งงานเยอะมากอยู่นะเธอราศีกรกฎ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นมีเกณฑ์ว่าคุณจะถูกขอแต่งงานหรือว่าคุณขอแต่งงานเขาเพราะว่าไพ่โป๊ปปิดจบเลยนะคะ ในปีนี้มีเกณฑ์จะได้แต่งงานในหลายๆคู่แน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ในหลายๆท่านเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่มีความสุขมากๆมีเกณฑ์การเดินทางไปพบปะเจอเจอครอบครัวทั้งสองสองฝั่งเกิดขึ้น การวางแผนการสร้างครอบครัวร่วมกันมีเกณฑ์การเดินทางมาอยู่สวีทหวานกับคู่ของคุณแล้วก็มีเกณฑ์การได้ท่องเที่ยวไปในหลายๆที่อาจจะเป็นที่ที่ในอดีตที่เคยอยากไปเพื่อรื้อฟื้นความหลังทำให้มีความสุขร่วมกันประมาณนี้เลยนะคะตัวเขาเองก็รักคุณมากๆและมีความพร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะไปต่ออีกขั้นหนึ่งในขั้นในลำดับขั้นของการแต่งงานการสร้างครอบครัวใน in the near future คงจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วล่ะเพราะงานใหญ่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงนะแล้วก็ ถามว่าคุณแต่งงานแล้วมีเกณฑ์โยกย้ายไหมเกณฑ์โยกย้ายมันไปตกที่ฝั่งคู่ของคุณค่ะก็หมายความว่าแต่งงานแล้วคุณจะโคตร happy ตรงที่คู่ของคุณอาจจะเดินทางหรือว่ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณไปเลยก็ถือว่าเป็นของขวัญนะเป็น gift เป็นของขวัญชิ้นโบแดงนะที่คุณรู้สึก happy เพราะว่าไพ่ celebrate คู่ของคุณเตรียมจะเซอร์ไพรส์ด้วยไงอาจจะบอกข่าวดีกับคุณในเร็วๆนี้นะคะว่าเออ ตกลงว่าถ้าแต่งงานแล้วเขาเขาตัดสินใจจะไม่อยู่กับคุณนะนู้นนี้เต็มไปหมดเลยแผนการข่าวดีเยอะแยะมากๆสำหรับราศีกรกฎนะคะเกี่ยวเนื่องกับศาสนาเกี่ยวเนื่องกับพิธีการแล้วก็ถ้าไพ่โป๊บขึ้นไปทำบุญเสริมดวงความรักด้วยก็จะดีหรือไม่ก็ทำบุญนั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะแล้วก็ เกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยนะคะ จะให้โชคลาภคุณด้วยสำหรับเดือนนี้นะคะ หรือว่าเนื้อคู่ของคุณถ้าเขาอายุน้อยเนี่ย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขาสวีทหวานให้ของขวัญแบบจุกๆไปเลยนะ แล้วก็เนี่ยเตรียมนะ อาจจะมีแหวนลงนิ้ว อาจจะถูกขอมั่นหมายแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้ สำหรับราศีกรกฎในอนาคตข้างหน้าเห็นแต่การร่วมแรงร่วมใจกัน เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วจะยิ่งเจริญเติบโตนะคะ ฐานะอาจจะเรียกได้ว่าร่ำรวยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ คุณโชคดีแหละได้คู่ครองที่มีบารมีที่เสมอกันนะ ตามพลังงานนี้คือดีมากๆนะ การ์ดโป๊ปก็ขึ้นด้วยนะคะ คือก็คือคุณและคู่ของคุณเนี่ยมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน แล้วก็เป็นคู่ที่บารมีเสมอกัน เอาล่ะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรแหมช่วงนี้อาจจะต้องปรึกษาหารือใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อเตรียมความพร้อม หลายๆท่านอาจจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องการทำบางอย่างให้ถูกต้องตามประเพณีพิธีกรรมทางศาสนานะ หรืออาจจะมีเกณฑ์การต้องเรียนรู้ในเรื่องความต่างของศาสนาด้วยในหลายๆท่านนะคะ มีเกณฑ์การจะต้องรื้อฟื้นนะคะ แผนการทั้งหมดเลย หรือว่าคุณอาจจะต้องเนี่ย แต่ว่าในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้ย้อนหลังไป เวลาซ้อนทับเนาะ ได้ย้อนหลังไปมีความสุขได้เที่ยวเหมือนในสมัยเด็กๆ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณใฝ่ฝันถึง หรือว่าได้ย้อนอดีตกลับไปเที่ยวในที่ที่คุณทั้งคู่เคยไปกันมาก่อน แล้วก็ได้ไปอีกครั้งนะ เพื่อ เพื่อทำให้คุณและเขารู้สึกถึงความรักที่มันผูกพันกันนะคะ มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีกรกฎ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ